คุณกำลังรับชม เรื่องเล่าหลอนๆในยามเที่ยงคืน เรื่องเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า
โรงแรมหลอนเชียงใหม่ ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งทำงานกันอย่างเคร่งเครียด แต่แล้วก็มีงานด่วนสำคัญแทรกเข้ามา ลูกค้าอยากได้ภาพถ่ายและวิดีโอสำหรับโปรโมทสินค้าในสถานที่ต่างๆ ในรอบเมืองเชียงใหม่ พนักงานในทีมจึงจำเป็นต้องเดินทางไปถ่ายทำนอกสถานที่ เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ติมได้รับหน้าที่ไปติดต่อกับลูกค้าที่อยู่เชียงใหม่ พอถึงเชียงใหม่ในวันแรก ก็เย็นมากแล้ว การหาโรงแรมสภาพดีและราคาประหยัดในเชียงใหม่ก็ยากมาก เพราะตรงกับช่วงเทศกาลและวันหยุดเสาร์อาทิตย์ โรงแรมถูกจองเต็มไปหมด ติมไม่มีทางเลือก จึงได้จองโรงแรมแห่งหนึ่งย่านแม่เหียะ สภาพโดยรอบโรงแรมเป็นป่าใกล้ชิดธรรมชาติ พอติมได้กุญแจห้องพัก พนักงานโรงแรมก็เดินนำไปที่ห้องพัก ภายในตึกของโรงแรมมีประมาณ 4 ชั้น ไม่มีลิฟต์ ติมเดินขึ้นบันไดไปเข้าห้องพักที่ชั้น 3 ติมสังเกตว่าโรงแรมมีรถและคนเข้าพักน้อยมาก ทั้งที่เป็นช่วงเทศกาล แต่มีรถจอดไม่ถึง 10 คัน โรงแรมก็เงียบมากๆ และติมก็ได้ห้องหมายเลข 33 ซึ่งเลข 3 เป็นเลขที่ไม่ดีนักในทางโชคลาภ พอเปิดประตูเข้าไปในห้อง กลิ่นเหม็นฉุน กลิ่นอับก็ลอยขึ้นมาเตะจมูกของติม ติมรีบเดินไปเปิดหน้าต่างรับอากาศภายนอกเข้ามา ติมเปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อจะแขวนเสื้อผ้าของเขา ติมเหลือบไปเห็นว่ามีลิ้นชักเปิดแง้มๆอยู่ เลยลองเปิดดู เขาพบว่ามีทองอยู่จำนวน 3 บาท และต่างหูเพชรอยู่คู่หนึ่ง เขาคิดว่าจะเอาไปให้กับพนักงานต้อนรับในวันพรุ่งนี้ เพราะด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เขาทิ้งตัวลงนอนหลับไปในคืนแรก ตื่นเช้ามาในขณะที่ติมกำลังเอาของมีค่าเหล่านั้นไปคืนที่ล็อบบี้ เขาก็ได้เกิดความโลภขึ้นในใจ เขาได้นำทองไปให้กับพนักงาน แล้วเก็บต่างหูเอาไว้ เขาหวังว่าจะเก็บต่างหูเพชรไว้เป็นของขวัญให้แฟนในวันครบรอบ จากนั้นเขาก็ไปพูดคุยกับลูกค้าและถ่ายงานจนเสร็จสิ้น พอเขากลับมาถึงห้องพักช่วงเย็น เขาอาบน้ำและนั่งเช็คงานต่อถึงเวลา 4 ทุ่ม จากนั้นจึงค่อยทิ้งตัวนอนลงบนเตียง ติมตื่นขึ้นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงน้ำไหลออกจากห้องน้ำ เขาเปิดดูนาฬิกาก็เป็นเวลาประมาณ ตีหนึ่ง แล้วเสียงน้ำก็หยุดไป ติมคิดว่าน่าจะน้ำค้างในฝักบัว จึงไม่ได้คิดอะไรแล้วนอนต่อ แต่แล้วติมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากมีเสียงเหมือนอะไรโดนหน้าต่างชั้น 3 ติมดูนาฬิกาเป็นเวลาประมาณ ตีสาม กว่าๆ ติมค่อยๆหันมองไปที่หน้าต่างที่มีเสียงมากระทบ เขาถึงกับช็อกกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ติมมองเห็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อขาวกำลังเอาหัวโขกหน้าต่างอยู่ และกำลังคลานเข้ามาที่หน้าต่าง ทั้งที่ตรงนั้นเป็นชั้น 3 และไม่มีระเบียงไว้ยืนหรือปีนเข้ามาได้เลย ติมรีบหันกลับมานอนคลุมโปง พยายามสวดมนต์และข่มตานอนหลับต่อไป ทันใดนั้นก็มีเสียงลอยเข้ามาใกล้ๆหู ยังคืนของไม่หมดไม่ใช่หรอ ติมคิดอะไรไม่ออกก็ได้นอนสวดมนต์ผิดๆถูกๆแต่ผีตนนั้นก็สวดกลับและบอกว่าคิดว่าพระจะคุ้มครองคนเลวๆอย่างมึงหรอแล้วก็แผดเสียงหัวเราะจนชวนขนหัวลุกออกมาดังรั่นขณะนั้นเวลาตี 4ติมทนไม่ไหว จึงโยนต่างหูเพชรทิ้งแล้วรีบวิ่งลงมานอนที่ล็อบบี้ของโรงแรมอย่างน้อยที่ล็อบบี้ก็มีพนักงานเฝ้าอยู่เขานอนหลับไป แล้วตื่นมาอีกทีเป็นเวลา 6 โมงเช้า ติมได้จ้างพนักงานโรงแรมไปเก็บของที่ห้องนั้นเพราะเมื่อคืนเขาโดนผีหลอกจึงไม่กล้าขึ้นไปพนักงานก็เหมือนมีทีท่าว่าจะชินกับเหตุการณ์แบบนี้แล้ว จึงเดินขึ้นไปเก็บของตามที่ติมจ้างวาน ด้วยความกลัวและความสงสัยติมจึงถามพนักงานว่าที่นี่มีผีใช่ไหมครับ พนักงานบอกว่าใช่ครับแต่ก่อนเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งทำธุรกิจและจองโรงแรมแห่งนี้ไว้เป็นที่พักเธอเก็บสัมภาระต่างๆไว้ที่ห้องพอช่วงที่เธอออกไปหาข้าวกินก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมีรถขับฝ่าไฟแดงและพุ่งมาชนร่างของเธอเข้าอย่างจัง แม้จะมีการดำเนินคดีตามปกติ แต่ข้าวของภายในห้องที่เธอเคยพักอยู่ทางญาติก็ไม่ได้มารับกลับไป ของที่ติมเอามาคืนเมื่อวานก็น่าจะเป็นของผู้หญิงคนนั้น เมื่อฟังจบติมรีบเช็คเอาท์แล้วขนข้าวของขึ้นรถทันทีในเวลา 7 โมงเช้าเมื่อติมกำลังเดินทางกลับบ้านหางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นที่ชั้น 3ว่าเหมือนมีผู้หญิงยืนมองตรงหน้าต่างแล้วโบกมือลาเขาอย่างน่าขนลุกพอติมเห็นอย่างนั้นก็รีบขึ้นรถแล้วเหยียบคันเร่งรีบออกไปจากโรงแรมทันทีปัจจุบันต่างหูเพชรคู่นั้นก็ยังคงอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้น
ผู้ฟังทุกท่านสนใจที่จะมาท้าทายความกล้ากับเราหรือเปล่า โดย challenge ของเราจะทำให้ผู้ฟังทุกท่านได้เข้าไปวัดใจ ปลุกความกล้าในตัวเอง และสัมผัสประสบการณ์หลอนในสถานที่จริง ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคนที่มีความกล้าทำ challenge ของเรา กล้าก้าวข้ามความกลัว และคนที่มีไหวพริบที่ดีที่สุด จะได้รางวัลที่เรานำไปซ่อนไว้ในสถานที่จริงเหล่านั้น หากคุณสนใจสามารถติดตามกติกาและสถานที่การทำ challenge ของเราในทุกสัปดาห์ได้ที่กลุ่ม LINE VIP เพียงสมัครสมาชิกเดือนละ 30 บาท แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรางวัลในสัปดาห์ต่อๆไป